สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าราการรีวิวก่อนเกมีิเกียขผมทุก,กัณฐนนะครับคลิปนี้เรามีหูฟังจากซิโน่มารีวิวกันกับเจ้าตัวนี้เลย WP 6 0 1ูนหนึะท่าน BLK ชื่อรุ่นคืออะไร Maros เป็น7.1 Wireless Gaming Headset นะครับหูฟังแบบ7.1นึ่ง้ำหนัก188กรัมมาพร้อมกับ3โหมดนะครับก็คือทั้งบลูทูธทั้งเป็นสัญญาณแบบแบบอ่า Wi-Fi แล้วก็เป็นสายด้วยนะครับ7.1็ดจุดหนึ่งอันต้าไลท์เวทน้ำหนักเบา มีวอลลุ่มคอนโทรลเลอร์แล้วก็มีไมโครโฟนด้วยที่สำคัญประกัน2ปีเต็มดูสเปคจากด้านหลังคร่าวๆอย่างนี้ตรงที่น่าสนใจนี่เลยผมแอบเห็นตรงนี้เขาเขียนว่า PC ก็ได้ Mac ก็ดี Mobile ก็ยังได้ Tablet Play 4 Play 5 Nintendo Switch Smart TV ก็คือสามารถใช้งานร่วมกับเจ้าหูฟังตรงนี้ได้หมดเลยตรงนี้เป็นได้ทั้งแบบไร้สายมีสายนะครับ สเปคเท่าที่ดูก็ค่อนข้างโอเคเลยเอาเป็นว่าเรามันดูตัวจริงกันเลยดีกว่าบูท e t o ห้าจุดสองจุ้เว็บแรกมาก็ว้าวเลยนะอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเป็นความประทับใจแรกนะยังไม่ได้แกะดูเลยแค่กรีดของเอาไวเ้เฉยๆซองด้วยว้าเราเคยเจอซองนี้ของฟิกโนงปะไม่ไม่เคยเนาะเท่าที่จําความได้รีวิวฟิกโนงมาก็หลายตัวนะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวแรกที่ฟิกโนมีกล่องมาให้เฮ้ยดูดีอ่ะ มีมีโอกาสหักได้อยู่นะมันไม่ได้แบบบิดงอบึ้นเหมือนตัวอื่นนะผู้ชมต้องระวังให้ดีอ่าเขาจะปรับปรับก้านตรงนี้นะปรับก้านตรงฝั่งนี้ดูซิปกรอนก็จะมีไม้ไนะครับถอดเข้าถอดออกได้เหมาะกับคนที่แบบอยากจะเอาไปฟังข้างนอกอะนอกสถานที่เุ้ยดีอ่ะดูดูเล็กดูใหญ่ไปนะรูพอดีอยู่อ่มัน,ม,นมันรู้สึกแค่ตอนใส่รู้สึกเอ้ยมันพอดีแล้ว มันให้เขาสึกว่น้ําหนักเบามากนะเบาเหมือนมนไม่มีอะไรอยู่บนหัวเลยในสมองก็ไม่มีนะแล้วก็นี่มีสายสายหูฟังก็ยาวๆไว,วห้หน่อยก็ดีและที่สําคัญก็คือเจ้าตัวนี้ตัวรับสัญญาณหมายความว่าถ้าเราจะใช้แบบไร้สายก็คือก็ต้องเสียบเจ้าตัวนี้ไปที่อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่เทนโดหรืออะไรก็แล้วแต่ this, this is a cool more. power button ปุ่มเปิดปิด m button กดสั้นๆให้อะไร ไม่มีภาษาไทยนรือไงวะนี่คืออ๋อเขาเย็บเย็บเอาไว้เลยนี่นี่ให้ดวงนี้ดองนี้ตอนเวลาเราจะเอาไปพกพาข้างนอกใช่ปะอันนี้ก็จะมีแบบการเก็บแบบเป็นระเบียบนี่สายเขาก็จะมามีที่เก็บอยู่อันนี้ก็ม้วนม้น,มนแล้วก็เอามัดเอาปึ๊บนี่บอกไหมนี่ดิแวฟับพกพาเฮ้ยแต่เราจะไม่บอกว่ามันดีหรือไม่ดีเราต้องเทสด้วยการฟังเสียงนะครับนี่ยินไหม ผู้ฟังมันพูดอ่ะไม่รู้ว,ว,ว่าเขากองเปล่ามันพูดว่าเกมมิ <My God. S 1> ่ง o อร m ดไมค์อฮะไมค o คอฟไมค m คอ o ไมค์อไมมันพูดไม่เหมือนกันนะมันไม่คอนไม่คอฟไมค์คอนไมค์อฟไอ้เจ้าตัวปุ่มโหมดที่เรากดแล้วมันมีเสียงสรุปแล้วการกดสั้นๆคือการกดแบบ เปิดปิดไมโครโฟนไมค์ออนไมค์ออฟถ้ากดค้างกดค้างเป็นการปรับโหมดระหว่างบลูทูธกับเกมมิ่งบลูทูธแล้วบลูทูธโหมดมันพูดเบามากพูดดังๆเกมมิ่งโหมดอ่ะแบอบกว่าบลูทูธโหมด pairing พอเราก,กดบลูทูธโหมด pairing ปึ๊บ w p 610 โชว์เข้าไปเรียบร้อยกำลังจับคู่จับคู่อนี่มันนะดังแล้วเมื่อกี้เฮ้ยนี่ไงไฟมันแช่ค้างแล้วเฮ้ย <Hey, S 2> ใช้ได้แล้วเนะี่ยเสียงไม่ออกมาเลยนะเมื่อกี้อ๋อมันยังไม่เริ่มเพลงกระทอมไม่แต่เมื่อกี้ไอ้นี่ไงโฆษณามันก็มีเสียงไงแล้วหูก็แตกหรอเ <c oughs> บาเสียงก่อน <c oughs> ิวดีนะเออเสียงดีนะใช่ไหมไหนเปลี่ยนเพลงใหนแล้วน้ำหนักมันก็เบาด้วยนะไม่ได้ยินเสียงใบเลยสวัสดีครับฮะมันไม่ได้ยินจริงว่ะพูดอะไรอ่ะไม่ได้ยินจริงว่ะจิตกระตากขยับงบๆบง มีแสงสะท้อนเรืองแสงเฮ้ยไหนไหนไหนเฮ้ยฟังดีเอาฟังมอดีฟัง่อดีฟังแล้วฟังอยู่ดีไหมล่ะดีดีเลยเหรอมึงถ่ากูยังไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ยินเลย มันไม่ได้ดีแบบดีเวอร์ขนาดนั้นแต่แต่มันประทับใจตรงที่เอ้ยน้ำหนักมันเบาแล้วมันทําได้ขนาดเนีพเ้พูดเบาๆพูดเบาเหรอพูดเบาป้าน่ะเขาพูดปกตินะ <c oughs> เราเป็นสายเกมมิ่งมันต้องเทสไม่เป็นครั้งแรกที่ดูอยู่ฟังมันไม่ต้องไปเสียพี่โ,โตก็เปิดคลิปหลอดนันแหละแ่เทสด้คลิปนั้นแหละจะลองกับไร้สายคุณอื้อมากเลยอ่ะมันเก็บเสียงมากมันเก็บเสียงมากมันครอบแล้วมันไม่มีเสียงเล็ดรอดอะไรเลยดีมากมากไมู่ เดี๋ยวต้องลองลองตรงช็อตที่มันแยกเสียงดีกว่าอุ้ยก็ดีอยู่แต่มันเก็บรายละเอียดได้ดีนะอืมอะละใกล้ละใกล้ละมันใกล้จะเดินไปตรงไฟแล้วได้ยินเสียงกองไฟแล้วเฮ้ยไฟหมุนแล้วหมุนแล้วหมุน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 แล้วหมุนแล้วม,มานี่แล้วแตก่อนทำอะอย,<ป>อยู่นี่อยู่เนี่ยมาอยู่ข้างหน้าแล้วใช่ไหมแยกทิศทางได้เลย <S <S> เท่าที่ลองฟังเมื่อกี้นี้มิติเสียงอะ่ะดังเหรอจะตะโกนทำไมอะ่ะไม่ได้ตะโกนเลยเออว่ะผู้ดังจริงนะเนี่ยโหดังมากเออแต่เท่าที่ลองเมื่อกี้นี้คือไอ้ตัวไฟอะ่ะตำแหน่งมันพอมันมันย้ายมาอีกด้านหนึ่งอะ่ะเสียงหูฟังข้างที่มันไม่ได้ไปอยู่ฝั่งนั้นอะ่ะมันมันซอฟลงแบบเห็นได้ชัดเลยแล้วมันก็แบบย้ายค่อยๆสมูทเสียงดังๆๆๆขึ้นมาฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้ก็เบาลงอะไรอย่างเงี้ยคือแยกทิศทางโอเคฟังเสียงเก็บรายละเอียดโอเคเลย ใช้เล่นเกมได้ผ่านยานทิทางผ่านเบสโอเคแล้วมันโอเค้งแต่ตอนฟังเพลงแล้วเริ่มพูดได้อีกแล้วจริงพูดดอ้อีกแล้วยมันโอเคเลยถ้าสมมุติว่าใครที่ต่อบลูทูธกับกับมือถือใช่ไหมแล้วเราเปิดเป็น playlist เ,ลลเอาไว้อะ <S <S เราสามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยแหละแต่ว่ากด2ที <S 2> <S เพื่อที่จะสามารถไปเพลงถัดไปหรือเพลงก่อนหน้าได้ แต่พอใส่แล้วมันมันอือจริงอะ่ะต่อให้ไม่ได้เปิดเพลงนะแต่รู้สึกว่ามันอื้อแบบเสียงภายนอกมันค่อนข้างเนียบเลยเก็บเสียงเข้าสู่ช่วงสรุปจบเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าดีบิวหูฟัง w p 601 w a l l o s t คุณภาพเท่าที่ลองเทสเมื่อกี้ถือว่าโอเคมากๆฟังเพลง First impression แรกคือมันทำได้ดีกว่าที่คิดด้วยความที่ว่าน้ำหนักเบาจนมัน มันรู้สึกแบบเหมือนเราไม่ได้ใส่อะไรเลยน้ำหนักแม่งเบาพอๆกระปุกน้ำพิกอะเบามากก็คอนเฟิร์มว่าสามารถเอาไปใช้เล่นเกมแยกทิศทางได้ดีเลยนะครับอันนี้คือเป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธด้วยนะครับพูดถึงเรื่องของการเชื่อมต่อมันจะมีอยู่3แบบเนาะมันก็จะมีแบบที่เป็นบลูทูธแบบที่เป็นสัญญ,ญาณไร้สายสัญญ,ญาณไร้สายเนี่ยก็จะเสียบผ่านเจ้าตัวนี้ซึ่งเจ้าตัวนี้จะก,กินไฟเยอะกว่า ถ้าเทียบกับเพย์ไทม์นะนี่ดูตรงนี้เพย์ไทม์เขาบอกว่าถ้าเป็นบลูทูธเนี่ยจะอยู่ที่50ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นเกมมิ่งโหมดหรือสัญญาณ2.4ก็คือตัวตัวนี้แหละไร้สายก็จะอยู่ที่25ชั่วโมงนะครับ50ชั่วโมงนี่คือ2วันเป็อมาแล้วก็เวลาชาร์จก็จะมีสายตัวนี้นะส่วนไมค์ไมค์ก็สามารถที่จะถอดเข้าถอดออกได้นะครับเหมาะมากๆเลยใครเอาไปข้างนอกบ้านเนี่ยต่อเป็นบลูทูธกดปึ๊กๆกต่อเสร็จใช้งานได้เลย ไม่ต้องมีไดเวอร์อะไรใดๆอย่างตรงนี้กด2ทีเปลี่ยนโหมดอ่ากดตรงนี้กด2ทีก็คือเพลงถัดไปเพลงก่อนหน้าถ้าเราฟังในมือถือแบบเรามีเป็นเพล์ลิสต์อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าการใช้งานเนี่ยครอบคลุมเลยนะครับราคาค่าตัวพันกลางๆเท่านั้นพันสี่เก้าสิบนะครับพันสี่เก้าสิบเรื่องของความคุ้มค่าเท่าที่ลองฟังเป็นพี่ดีมพี่ดีมให้เท่าไหร่น้ำหนักเบาเก้าเลยนะควรค่าอยู่มีกระเป๋าหรอ เออมีกระเป๋าด้วยหกพาได้ให้9เหมือนกันความคุ้มค่าให้9อันนี้ความคุ้มค่านะส่วนเรื่องของคุณภาพคุณภาพให้9เหมือนกันครอบคุมทุกการใช้งานฟังได้แยกทิศทางได้เก็บรายละเอียดดีนะครับก็ตอบโจทย์เหมือนกันใช้งานได้เหมือนกันแต่ที่ชอบที่สุดเลยที่ให้คะแนนพิเศษก็คือเรื่องของน้ําหนักที่มัน เบามากๆแล้วก็เก็บเสียงภายนอกได้ดีนะครับส่วนตัวไม่นี้ผมยังไม่ได้ลองเทสนะครับก็ตามสไตล์อยู่แล้วเพราะปกติไม่ได้เทสใหม่7.1น้ำหนักเบาในงบเพียงพันกลางๆไปหาซื้อกันได้ครับกับ WP601 w a r l o r d การวิวน,นี้ขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดี